สนับสนุนโดย ซอสปรุงรสอาหารลุงหนวดฝาส้ม ตราภูเขาทอง คิดถึงลูกชิ้น คิดถึงนายห้างเพ้ง น้ำปลาร้าปรุงสุกตราภูเขาทอง แซ่บนัวเข้มข้นรสปลาร้าไทย
สวัสดีครับ รับชมทันข่าว สิบสี่ นาฬิกากับผมวรัญชัยชูประเสริฐสุขกันสักครู่ครับ คุณผู้ชมครับกองทัพบกรายงานสถานการณ์บริเวณชายแดนไทยกัมพูชา ฝ่ายกัมพูชายังคงยิงกระสุนจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ตกในพื้นที่ตำบลศรีวิเชียรบ้านเรือนประชาชนเสียหาย แต่เบื้องต้นยังไม่มีรายงานผู้ที่ได้รับบาดเจ็บครับ กองทัพบกรายงานสถานการณ์เหตุการณ์ปะทะบริเวณชายแดนไทยกัมพูชาเมื่อเวลา แปดนาฬิกาห้าสิบ นาทีที่ผ่านมาครับฝ่ายกัมพูชายังคงกระทำการไร้มนุษยธรรมต่อเป้าหมายบ้านเรือนพี่น้องประชาชนโดยยิงจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ตกลงในพื้นที่บ้านเรือนประชาชนหมู่ที่ห้าตำบลศรีวิเชียรอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีรวมสามจุดดังนี้จุดแรกตกใส่บ้านพักหลังหนึ่งในหมู่บ้านได้รับความเสียหายครับจุดที่สองตกใส่บ้านเรือนของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ครับจุดที่สามตกใส่ถนนภายในหมู่บ้านได้รับความเสียหายเช่นเดียวกันครับแต่ว่าเบื้องต้นไม่พบผู้ที่ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตจากเหตุการณ์ดังกล่าวที่เกิดขึ้น ขณะที่พันเอกกัมปนาทวาพันสุรองเสนาธิการศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่สองได้แถลงผลสถานการณ์การสู้รบวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งเป็นวันที่สองครับที่ฝ่ายกัมพูชานั้นใช้กำลังทหารราบเข้าประชิดกำลังฝ่ายไทยซึ่งฝ่ายไทยก็ได้ใช้อาวุธยิงเพื่อป้องกันส่วนฝ่ายกัมพูชาจึงได้ใช้รถถังและอาวุธยิงสนับสนุนในระยะไกลเดี๋ยวเราไปฟังเสียงกันหน่อยครับ
ที่ตรงข้ามเขาพระวิหารนะครับทั้งสองฝ่ายยังคงตึงกำลังกันอยู่เช่นเดียวกับพื้นที่ภูมะเขือ ซึ่งพวกเราได้ติดตามข่าว ข้ามมาที่พื้นที่ช่องจอมนะครับยังคงมีความขัดแย้งซึ่งวันนี้ฝ่ายตรงข้ามก็ได้ ยิงอาวุธยิงสนับสนุนข้ามเข้ามาในพื้นที่หลายจุดนะครับพื้นที่ปราสาทตะเมือนปราสาทตะควาย แล้วรวมทั้งพื้นที่ปราสาทตะเมือนธมนะครับ ยังคงมีการตรึงกำลังกันอยู่
รู้ไหมคะ อาหารธรรมดาธรรมดา ใส่อะไรถึงจะอร่อย ไม่ว่าจะผัด จิ้ม เหยาะซอสปรุงรสอาหารลุงหนวดฝาส้มตราภูเขาทอง ขวดนี้ขวดเดียวก็เอาอยู่ค่ะ หอมอร่อยทุกเมนู
อื้อหือ ดึงจนเป็นเส้น บะหมี่ที่มีคุณภาพเส้นต้องเหนียวนุ่มอร่อยฟิน บะหมี่นายห้างเพ้งความอร่อยในตำนาน
ซอสปรุงรสฝาเขียวตราภูเขาทอง ซอสปรุงรสฝาเขียว เข้มข้นเข้าเนื้อ เพราะทุกจานมีเรื่องราว
ลูกชิ้นที่ดีมีคุณภาพ เนื้อต้องไม่แข็งไป ไม่นิ่มไป กินแล้วอร่อยติดใจ
โอ้โห สั่งพิเศษลูกชิ้น
คิดถึงลูกชิ้น คิดถึงนายห้างเพ็ง
กลับมารับชมทันข่าวอีกครั้ง สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีสำหรับช่วงนี้สวัสดีครับ